สวัสดีและสวัสดี สายสี่ไฮโลไฮเทค เล่นยังไงให้ได้ตังค์ยิ่งกว่าปล้น วันนี้จะมารีวิวน้ำยาแทงสีนะครับ นี่ครับ น้ำยาแทงสีครับ น้ำยาแทงสีนะครับนะครับ น้ำยาแทงสีนะครับ จะมารีวิวให้ดูครับ นี่นะครับ ก่อนจะไปก็เขย่าเขย่าก่อนนะครับน้ำยาแทงสีครับ ลงลงไม่นิดเดียวนะครับไม่ลงเยอะ เอาลงมาแล้วนะครับ ไปแห้งนะครับ มองนะครับ มองไม่ค่อยเห็น มองไม่เห็นเลยนะครับ มองแทบไม่เห็นเลยพอลงเสร็จแล้วมองไม่เห็นนะครับ ไม่ไปนะครับ ดินดินออกนะครับ ไม่ไปเอาสีนะครับ น้ำยา น้ำยาตัวนี้คุณคุณสมบัติดียังไงนะครับ เวลา เวลาเราไปเขย่าแล้วอยากเอาสี่เราเหยียบสี่ไว้ก็ดีครับ ถ้าสมมติเราไปแทงเราเป็นเจ้า เอาไว้เหยียบสี่ได้ดีเลยครับนี่ครับ ลองเขย่าสี่นะครับแบบนี้ไงก็มีสี่นะครับก็โต๊ดอ่าสี่สามเอียวเทก็ไปนะครับ เทเราก็ไปหมดนะครับ น้ำยาแทงสี่นะครับ เราเอาไปแทงก็ดีนะครับเขย่าก็ได้ แทงก็ดีเขย่าก็ดีเหมือนกันนะครับ เราไปแทงเราไปแอบ เราไปแอบทาจานไว้ครับ ประมาณถ้าแห้งก็ประมาณสามวิ สามสี่วิก็แห้งแล้วครับ เต็มที่ห้าวิไม่เกินนะครับ น้ำยาเราตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ น้ำยาแทงสี่นี่ครับ ตัวนี้โคตรดีเลยนะครับ อืมน้ำยาแทงสี่นะครับ สนใจก็ติดต่อมาสายสี่ไฮโลไฮเทคเบอร์โทรศูนย์เก้าสี่เก้าสี่หกสี่แปดแปดแปด ไอ ดี ไลน์ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่หกสี่แปดแปดแปดนะครับอ่ะลองเขย่าอีกทีดิ อ่าแล้วจะไม่จะเอาสี่ลงไปครับ อืมเขย่าไงก็ไม่ไปครับ ไม่ไปนะครับ ลองไม่ปิดฝาเดียวลองเขย่าเลยอ่ะ อ่า ลองมาใส่ตัวนี้ทีนี้ลองมาใส่สามลูกเลย อืมเทก็ไปหมดนะครับ ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ